1% better every day เริ่มเล็กแต่สม่ำเสมอ 1%ก็สำคัญ ระบบดีชีวิตเดินเอง
EP5 กฎ 2 นาที เริ่มก่อน ค่อยเก่งทีหลัง เคยไหมงานเล็กๆ แต่เราเอาแต่ผัดวันประกันพรุ่ง จริงๆ แล้ว สมองเรากลัวการเริ่มต้นมากกว่าการทำต่อ และนี่คือเหตุผลที่กฎ 2 นาทีช่วยได้ แปลงงานใหญ่ให้เป็นพิธีเปิด 2 นาที อ่านแค่ย่อหน้าแรก เขียนบรรทัดแรก ใส่รองเท้าและออกจากบ้าน แค่เริ่มให้สมองรู้สึกว่ามันง่ายและปลอดภัย ถ้างานไหนทำได้ใน 2 นาที ทำเลย ตอบอีเมลสั้นๆ เก็บโต๊ะให้โล่ง ล้างแก้วกาแฟ เดี๋ยวนี้เลย เรากำลังกวาดอุปสรรคออกจากทาง แล้วสร้างโมเมนตัมเล็กๆ จำไว้ เป้าหมายของกฎนี้คือ เริ่มต้น ไม่ใช่สมบูรณ์แบบ เมื่อเริ่มแล้ว ความเฉื่อยจะหายไป สวิตช์ในหัวจะถูกเปิด และเรามักจะทำต่อเองโดยไม่ต้องฝืน เริ่มเล็กๆ วันนี้ดีกว่ารอแรงบันดาลใจพรุ่งนี้ จับเวลา 2 นาทีแล้วเริ่มเลย เริ่มก่อน เก่งทีหลัง
1% better every day เริ่มเล็กแต่สม่ำเสมอ 1%ก็สำคัญ ระบบดีชีวิตเดินเอง